ครับผมสำหรับเครื่องซักผ้า Samsung เครื่องนี้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ครับรุ่นไหนนะครับผม ก็เดิมทีนะครับบอร์ดมันเสียนะครับผม เดิมทีเนี่ยบอร์ดมันเสียเนื่องจากนะครับ เช็คแล้วนะครับ เจ้าไอตัวไมโครคอมเนี่ยครับมันเสียนะครับไอตัว CPU เนี่ยครับมันเสียนะครับมันช็อตนะครับ พอช็อตแล้วทำให้ไฟตกนะครับ ไฟ5โวลต์ตกอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมดูกันนะตรงนี้นะครับนี่มันจะมีตัว นี่ครับ ตัว IC regulate นะครับผม แป๊บนึงครับ <coughs> เดี๋ยวให้รถผ่านก่อนนะครับผม ไฟ 12 โวลต์มีนะครับ ไฟ 12 โวลต์ก็มีก็วัดที่ตัว capa นี่นะครับนี่ ตัว capa ตัวนี้นะครับ ก็ พื้นใต้พื้นก็ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ผ่าน IC regulate นะครับ 5 โวลต์นะครับ วัดแล้วไฟตกนะครับ หลังจากนั้นก็วัดดูนะครับที่ขาออกนะครับของเทียบกับกาวนะครับ ก็เจอตัวนี้มันช็อตนะครับหมายว่าลายวงจรมันมาถึงนี่นะครับ ผมเป็นไฟมาเลี้ยงตัวไมโครคอมเนี่ยนะครับ MCU เนี่ยนะครับผมคราวนี้ผมก็เลยทำการเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ บอร์ดใหม่นี้ติดนะครับผมแต่พอไปใส่แล้วเนี่ยปัญหาก็คือ มอเตอร์เดนน้ำเนี่ย เวลาซักปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเราจะปั่นแห้งนะครับ มอเตอร์เดินน้ำไม่ทำงานนะครับ ก็เกิดจากตัว triac ตัวนี้นะครับ แต่วัดดูแล้วนะครับ triac ไม่เสียนะครับ เกิดจาก R นะครับ R มาเข้าที่ขา gate ตัวนี้นะครับแต่ผมจะมาวัดให้ดูนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวหาอะไรจิ้มก่อนแป๊บนึง <coughs> นี่ครับ R ตัวนี้นะครับนี่ ขาโดดมานี้นะครับนี่ วัดดูแล้ว วัดสลับสายนะครับ ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ แสดงว่า R ขาดนะครับ ผม ก็มาพลิกดูนะครับ ด้านนี้ผมก็มา เอาซิลิโคนออกก็จะเจอนะครับ R ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าค่าเท่าไหร่นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ300กว่าโอห์มนี่นะครับเดี๋ยวแกะออกมาดูก่อนนะครับ มีสีฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมถอดออกมาก่อนนะ ถอดมาวัดข้างนอกนะครับกว่าครับจะได้ชัวร์ๆนะครับ ผมจะทำการถอดนะครับ ตัวนี้เป็นสายผมต่อพ่วงหลอดไฟนะครับ เพื่อที่จะดูว่า ไอ้เจ้าตัวไทแอกนี้ทำงานไหมนะครับ ผมนะ เดี๋ยวผมจะ เอาไม่ถอดแล้วผมจะถอดเฉพาะ R แล้วกัน เห็นไหมนี่ มันจะซิลิโคนก็จะบังอยู่นะครับ แต่เวลาผมใส่ผมจะมาใส่ทางนี้นะผมจะใส่ทางพื้นเลยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ อันนี้นะครับ ผมจะใส่ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับ R ตัวนี้นะครับ มาดูเดี๋ยวขอวางแป๊บนึงก่อน นี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ R ตัวนี้นะครับ เรามาวัดกันนะครับ ค่าเท่าไหร่เนาะ น้ำเงิน น้ำเงินแดง น้ำเงินแดงแดงน้ำตาลนะครับผม น้ำเงินแดงน้ำตาลก็5น้ำเงิน5แดง2นะครับ520โอห์มนะครับผม ประมาณ520โอห์มอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการวัดโอห์ม ผมตั้งสเกล คูณ100โอห์มนะครับมาวัดกัน นะครับมาวัดกันตรงนี้ให้เห็นกันเลยนะครับผม จะขาดไหมนะครับอ่ะ จะไม่มือจับนะ เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ นี่ถ้าไม่ถอดออกมาบางทีก็ไม่รู้นะครับ ถอดมาวัดจะชัวร์กว่าอ่ะเดี๋ยวสลับสายก่อน นี่นะครับอาขาดนะครับแต่เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับผม นี่ครับ 100% นะครับ R ขาดนะครับ เดี๋ยวผมทำการเอา R ตัวใหม่มา เปลี่ยนนะครับผม กับผมจะมาถอดเอาในบอร์ดอันนี้คือบอร์ดเสียนะครับอีกบอร์ดหนึ่งนะครับตัวนี้มัน เจ้าตัวนี้มันเป็นของเดิมนะครับไอ้เจ้าตัว MCU มันช็อตไปแล้วนะครับผมก็จะมาถอดเอา R ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูก่อนนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับปกติแล้วมัน ขึ้นมันต้องขึ้นทั้งสองทางนะครับสลับสายต้องขึ้นทั้งสองทางนะพูดถึงวัดในวงจรนะครับแต่ก็จะมาวัดข้างนอกอยู่นะครับเรามาวัดดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่ ขานี้กับขานี้นะ นี่ครับเนี่ยขานี้นะ โอเค ตั้งคูณ100โอห์มนะครับผมจะวัดนะครับปึ้งนะครับขึ้นนะครับผม ขึ้นนะครับนี่วัดในวงจรนะ520โอห์มเนาะ20โอห์มนะครับผมจะสลับสายนะครับ นี่ครับขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะทำการถอดนะครับผม <coughs> เดี๋ยวจะไม่เสียเวลานะครับถอดกับตอนถอดเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับผมจะตัดภาพไปเลยนะครับผมจะถอดก่อนแล้วก็มาวัดให้ดูข้างนอกนะครับโอเค นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับ นี่ได้มาแล้วนะ อันนี้คือตัวที่ผมถอดมาใหม่นะครับตัวนี้ตัวดีนะตัวไม่เสียนะ มือมันติดซิลิโคนนะครับผม นี่ตัวนี้ตัวดีนะตอนที่เราจะเอามาเปลี่ยนนะ เดี๋ยวมาวัดให้ดูนะครับนี่ ก็จะมองไม่เห็นมิเตอร์อีกแหละ ถ้าอยู่ใกล้อย่างนี้นะครับถ้าซูมมาอย่างนี้ก็จะมองไม่เห็นมิเตอร์นะครับผมต้องขยับออกมาอีก โอ้ยติดกาวนะครับผม ไม่ได้มีที่หนีบนะครับเราไม่ได้เตรียมมา เดี๋ยว ซูมหดลงหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นมิเตอร์ด้วยกันนะครับ ผมจะไม่มือจับแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามันขึ้นที่มือนะครับผม นี่อาจจะมองเห็นนะตัวเล็ก สังเกตมิเตอร์นะ มาดูนะ นี่ครับ คีมิเตอร์เป็นไงครับ นี่ ติดซิลิโคนนะครับนี่ขึ้นนะครับผม ประมาณ520โอห์มนะครับขึ้นนะครับนะ นี่ครับ ขึ้นครับผม ตัวนี้ใช้ได้นะ ตัวที่ใช้ไม่ได้อยู่ไหนอยู่นี่นะครับตัวที่ใช้ไม่ได้เอามาวัดเทียบกันนะ นี่ตัวนี้ตัวเสียนะ ไม่ขึ้นเห็นไหมครับมาวัดตัวนี้ นี่ขึ้นนะครับเห็นไหม โอเคทำการเปลี่ยนตัวนี้โยนทิ้งได้เลย เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะลงเอาไปใส่นะครับ มาคราวนี้มาเปลี่ยนดูนะครับ แล้วจะมา test ให้ดูนะครับ test ให้ดูหมายความว่า ใส่หลอดไฟให้ดูนะครับว่าปกติไตแอกเนี่ยถ้ามันทำงานเนี่ยมันก็จะปล่อยไฟออกมานะครับ ปล่อยไฟออกมาที่ขา นี้นะครับที่ผมบัดกรีไว้นะครับผ่านหลอดไฟนะครับผม จะบัดกรี ผมจะใส่อย่างนี้เลยดีกว่ามันจะได้ง่ายๆเวลาถอดเปลี่ยนถอดอะไรแล้วหาครีมก่อน นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย จริงจะใส่ฝั่งโน้นก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ครับก็ไม่ใช่ได้ เนี่ยโอเค อันนี้นี่นะดูนะ นี่ นี่นะครับนี่ใส่เข้าไปแล้ว บัดกรีครับคราวนี้ กรี นั่นกล้องเบลอซะแล้ว ทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นที่ไตแอกนะครับ วัดไตแอกนะครับเทียบจากของดีแล้วก็ รู้ครับว่ามันไม่ได้เสียนะครับก็เหมือนขึ้นเหมือนของดีหมดทุกอย่างนะครับผม ก็ต้องเช็คดีๆนะครับ ทีแรกก็นึกว่าเป็นที่หลายสาเหตุนะครับว่าจะเป็นที่ตัว IC อะไรนะเขาเรียก logic อะไรนะ ต้องไปดูที่ขามันครับเดี๋ยวบัดกรีดีๆก่อน อาจจะอยู่ละ โอเค คราวนี้ ก็จะมาลองนะครับมาลองดู มาลอง test นะครับผมมีหลอดไฟนะครับที่เห็นสายนี่คือสายหลอดไฟนะครับนี่ ปกติมันทำงานนะครับมันจะต้องมีหลอดไฟก็ต้องติดนะครับ ในจังหวะที่ผมจะปั่นแห้งนะครับผมจะสั่งให้มันปั่นแห้งเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันทำงานปกติ ซักเซ็กอะไรได้หมดนะครับมันก็เหลือแค่ว่า มันไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับผม มันเหลือแค่ว่ามันไม่ยอมปล่อยน้ำทิ้งนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอเงยกล้องขึ้นหน่อยนะจะได้เห็น อ๋อไม่ได้อีก เพราะว่ามันจะต้องกดนะครับ เอาแค่ลองรู้เรื่องก็พอเอาแค่รู้เรื่อง เอาเราทับไปเลยเพราะว่า ไม่มีปัญหาอะไรหรอกทับไปเลยโอเคเรามาสังเกตหลอดไฟกันนะครับก่อนนี้ผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ และอีกอย่างผมต้องใส่เจ้านี้นะครับ ไม่ใส่เดี๋ยวมัน error นะครับมัน error มันก็ไม่ทำงานอีกนะครับ <coughs> ก็อยากให้เห็นด้วยกันนะครับ ว่าผมซ่อมจริงนะครับ ผมไม่ได้ว่า ปกติเมื่อก่อนผมก็จะ บางทีก็รวบรัดไปเลยนะครับ บอกว่ามาซ่อมเสร็จแล้วก็ถ่ายให้ดูว่าเสร็จเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จะไม่ค่อยได้เห็นว่าผมมาเปลี่ยนอะไรนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี ตัว สวิตช์ฝาถังนะครับ ก็สมมุติเอานะครับ ต่อเข้าลงกาวนะครับ ผม เนี่ย เดี๋ยวก็จะให้เห็นด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเรียงสายแป๊บนึง สาย5โวลต์ สายกาวต้องอยู่ ถูกแล้ว ทำนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ฝานะครับสวิตช์ ปิดเปิดฝานะครับ ผมก็จะต่อลงกาวนะครับ นี่ครับกาวก็เส้นกลางเลยนะครับ ขากลางนี่นะครับแค่จะมาสมมุติแล้วก็จำลองให้ดูนะครับ ขอให้หลอดไฟติดนะครับ ถ้าหลอดไฟติดเนี่ยใช้ได้นะครับ นี่นะหลอดไฟนะ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวผมทำการเสียบปลั๊กก่อน เอาใหม่ผมจะต้อง สตาร์ทนะครับ ผมก็จะกด ไอตัว ปั่นแห้งนะครับ ตั้งปั่นแห้งนะครับ นี่ดูเลข9นะครับ9นาทีนะครับ จากนั้นกดสตาร์ทนะครับ อีกสักพักมันจะติดนะครับ มาดู นี่นะครับใช้ได้นะครับ คราวนี้ผมก็จะไปลองของจริงนะครับ ผมจะไปใส่ให้เขานะครับ เก็บทรงเก็บสายแล้วก็เอาซิลิโคนปิดฝาไว้อย่างเดิมก็ เอาไปประกอบเข้าเครื่องนะครับ โอเคครับ